ยืมมารีวิวนะครับ ราคาลิงก์สเปคใต้คลิป description pin comment มีบอก อันนี้เป็นของคุณแอชนะครับ ถุงมือ dip ก็คือเป็นถุงมือชุบยางนะครับ ซึ่งก็จะเรียกว่าเป็น work gloves นะครับ ถุงมือสำหรับทำงานจะเป็นงาน DIY งานจัดสวนรวมถึงงานช่างอะไรที่ไม่ได้หนักหน่วงมาก แล้วก็มันจะมีประเภทแบบ cut protection นะครับ คือป้องกันการบาด แต่อันนี้ไม่ใช่นะ เป็นถุงมือ work glove ทั่วๆไปนะครับ G-TEK นะครับ MaxiFlex ก็คือมีความยืดหยุ่นสูงมากนะ MaxiFlex เวอร์ชัน3 4141 นะครับ ก็เป็น EN 388 เป็นมาตรฐานเขาอะนะครับ ใช้งาน 34-876M เป็นไซส์ M นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถุงมือ สำหรับใช้งาน อย่างเช่นผมขัดไม้นะครับ หรือว่าจะเป็นการทำสวนอะไรเงี้ยที่ต้องการการป้องกันฝ่ามือแล้วก็นิ้วนะครับ จากความสกปรก รอยเปื้อนดิน หรือว่าเลอะคราบไม้คราบอะไรคราบกาวอะไรพวกเนี้ยรวมถึงจะป้องกันการ บาดตำอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ด้วย ส่วนตัวถุงมือนะครับจะเป็นวัสดุ อีลาสติกนะครับยืดๆแบบนี้นะทั้งตัวเลย แต่ว่าเขาจะมีการชุบยางสังเคราะห์ มานะครับ dip น่าจะเป็น nitrile อะไรพวกนี้ซึ่งยางเนี่ยก็จะทำให้ตัวถุงมือเนี่ยจะมีคุณสมบัติป้องกันความชื้นแล้วก็น้ำประมาณหนึ่ง ก็คือถ้าแบบ มือไปจับของที่เปียกๆเลอะๆเปื้อนๆจับดินจับอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ซึมเข้ามาในมือนะครับ ซึ่งในดินเองก็จะมีเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ไข่พยาธิแล้วอื่นๆอยู่เยอะ นะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าบาดทะยักเนี่ยเวลาโดนบาดจะมาจากสนิม จริงๆบาดทะยักเนี่ยมันเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งซึ่งเข้าสู่ร่างกายนะครับ ทางแผลหรือว่าทางการกลืนกินเข้าไปหรืออะไรก็ตามนะครับ แบคทีเรียชนิดนี้จะไปทำให้ระบบประสาทนะครับทำงานผิดปกติ และบาดทะยักก็จะส่งผลทำให้กระดูกสันหลังแล้วกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทเนี่ยเสียหายนะครับ ซึ่งบาดทะยักมันจะอยู่ในดินนะครับ มันไม่ได้อยู่ในสนิมนะครับอย่าเข้าใจผิด ซึ่งในดินเนี่ยก็จะมีเชื้อพวกนี้อยู่เยอะ นอกจากนี้จะมีโปรโตซัวและอื่นๆอีกด้วยนะครับ ตัวของถุงมือก็จะเป็นถุงมือแบบหุ้มนิ้วทั้งหมดนะครับ ทั้ง 5 นิ้วเลย แล้วก็ตรงอุ้งมือก็จะมีส่วนที่ dip ยางมาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นไซส์ M ซึ่งไซส์ M ก็เป็นไซส์ถุงมือขนาดกลางๆนะ medium นะครับ medium ผมใส่ M ได้นะครับ S ได้ แต่ว่า L เนี่ยใหญ่ไปนะ ผมก็มือไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ความกระชับเวลาใส่ก็รู้สึกว่าบริเวณหลังมือตรงนี้นะครับแล้วอุ้งมือเนี่ยก็กระชับดีสำหรับมือผมนะ แต่ตรงนิ้วตรงนี้นะครับ นิ้วยังสั้นไปหน่อยนะครับ ผมจะรู้สึกว่านิ้วผมมันจะเข้ามาอีกนะครับ ลองกดดูเห็นไหมว่า นิ้วมันจะ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ผมอาจจะเป็นคนนิ้วยาวหน่อยก็ได้กับถุงมือ แต่เขาก็ทำเผื่อไว้เพราะว่าถ้าทำชนตรงนี้บางทีเวลาใส่แล้วจะรู้สึกอึดอัดนะครับ รู้สึกคับเกินไป ส่วนการกำการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า knuckle หรือว่าปุ่มหมัดผมก็จะขยับเคลื่อนไหวได้สะดวกนะครับ ไม่ได้มีการ reinforce ส่วนที่เป็นง่ามมือ หรือจะเป็นอุ้งมือพามตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็เป็นถุงมือที่ใช้งานแบบ ทั่วๆไปนะครับ อาจจะหยิบจับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ หรือจะเป็นงาน craft ที่ไม่ได้หนักหน่วงมาก ส่วนข้อมือก็จะมียางรัดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวถุงมือเปิดหรือว่าถลกนะครับ จะมีสิ่งสกปรกไปโดน แล้วก็จะมีการ protect มาถึงบริเวณเหนือข้อมือเล็กน้อยทำให้ใช้งานแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไปบาดเบียดโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ cut protection แต่ก็เป็นถุงมืออีก ยี่ห้อนะครับ G-TEK ที่เหมือนผมจะรีวิวไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ หลายรุ่นแล้วในช่องนะครับ ก็คุณแอชก็ส่งมาให้เรื่อยๆเลยนะก็เป็นถุงมือ ทั่วๆไปนะครับ ราคาลิงก์ก็ไปดูใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวลองใส่อีกฝั่งหนึ่งดูซิว่าเป็นยังไง feeling นะครับ บางคนบอกไม่จำเป็นนะก็ผมว่าก็ถ้าใช้งานนะครับ ป้องกันอันตรายจากการโดน บาดโดนตำนะครับ บางทีมีเสี้ยนไม้เสี้ยนอะไรไอ้นี้มันกันเสี้ยนได้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันหนากว่าผิวหนังเราอะนะแล้วมันเป็นชั้นนอกก็ทำให้ มือเราไม่โดนกับเสี้ยน โดนตะปูนะครับ แต่ว่าตัวมันเองอ่ะมันไม่ใช่ถุงมือกันบาดหรือไม่ใช่ cut protection gloves นะครับ เป็นแค่ work gloves ปกตินะครับ ไม่ได้มี rate protection กันบาดกันอะไร กันเปื้อนนะครับ หรือว่าจะเป็นการขัดไม้บางทีจับกระดาษทราย หรือว่าถูอะไรเงี้ยลูบๆแล้วมันก็เกิด เสียดสีจนมือแสบเจ็บมือนะครับ หรือว่าจะเป็นคราบกาวคราบอะไรเงี้ยนะก็ขยับได้สะดวกดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือ G-TEK MAXIFLEX 3 นะครับไซส์ M นะครับขอบคุณคุณแอชมากที่ส่งอุปกรณ์มาให้รีวิวเรื่อยๆ แล้วก็พี่ๆท่านอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดี ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist maintenance หรือว่า hand tool นะครับ บ๊ายบายนะครับ Hebi out.